มา นี่ครับ โอเคครับผมสวัสดี FC เพจเน้นฮาไม่เน้นปลานะครับ วันนี้ Cool Zaa นะครับผม นำของมาให้แฟนคลับนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย ชื่อน้องอะไร
ชื่อภูมิครับ
น้องภูมิอยู่ปอไหนลูก
ป.6 ครับ
แล้วก็น้อง
มิวสิคครับ
มิวสิกก็รูปหล่อให้เดี๋ยวถอดแมสหน่อยดิ อยู่ปอไหนเหมือนกัน
ป.6 ครับเหมือนกันครับ
ป .6 นะครับนะมายืนคนละข้างเลย
ผม
มายืนด้านนี้ ครับผมวันนั้น Cool Zaa นะครับมาเดินเที่ยวตลาดนัดนะครับคนเดินแล้วก็ใส่ชุดตกปลา FC ทั้งหมด3ท่านเนาะ3คน
ครับ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
โอ
ชื่อโอครับ
ชื่อโอ้วิ่งเข้ามาทักนะครับว่าใช่ Cool Zaa เพจเน้นฮาหรือเปล่า Cool Zaa ก็เลยดีใจว่าน้องๆเขาจำได้นะครับแล้วก็กดติดตามเพจเน้นฮาวันนี้นะครับผมวันเสาร์วันหยุดก็เลยนัดมาที่ลานพญานาคนะครับผมเอาอะไรมาให้นะ
เอาเหยื่อครับ
เอาเหยื่อครับ
เอาเหยื่อมาให้โอเคนะครับนี่ นะครับเป็นเหยื่อพร้อมกับสติกเกอร์นะครับผม อยากได้คนละกี่ตัววันนั้น
คนละสองครับ
คนละสอง
คนละสองน้องแบบว่าเกรงใจมากมีความน่ารักนะครับผม2ตัว Cool Zaa จัดให้เลยนะครับนี่จุกๆไปเลยนะครับเอาไปแบ่งกันเล่นเนาะวันนี้ไปตกปลาเปล่า
ไปแต่ไม่รู้หมายอยู่ไหนครับ
ไหนอยู่ไหนเวลาไปนะครับ ก็ระวังด้วยอย่าลงน้ำ
ครับผม
ถ้าเหยื่อติดไม่ต้องไปลงน้ำ
ครับ
นะ ไปก็ระมัดระวังอันตรายดูสัตว์มีพิษด้วยเนาะ
ครับ
เราตีแบบว่าสนุกสนุกนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียส
ครับผม
โอเคไหม
ครับ
โอเค
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ยังไม่ได้คิด
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่อยากเป็นนักตกปลาเหรอ
อยากเป็นอยู่ครับ
อยากเป็น
แต่จะมีหลายอาชีพที่ผมอยากเป็น เพราะว่าผมเล่นหลายอย่างเลย
ค้นหาไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้นะครับน้องทั้งสองคนนะครับผมป.6 แล้วนะครับผมเป็นอนาคตของชาตินะครับน้องภูมิและน้อง
มิวสิคครับ
มิวสิกรับไปเลยครับไปแบ่งกันนะ
ครับ
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อโอครับ
โอครับ
ไปแบ่งให้เพื่อนด้วยแล้วกันโอเคครับผมตบมือ โอเคนะครับผมถ้าเกิดใครเจอ Cool Zaa ที่ไหนเข้ามาทักทายได้นะครับผมเรามีของดีๆแบบนี้ให้เป็นกำลังใจสำหรับนักตกปลาวัยเยาว์ของเราโอเคครับทุกคนกดไลค์ครับ